ตอนนั้นอายุประมาณ20ย่าง21
อืมก็โตมากอยู่ละ
ยังวัยฉะกันเลย และวัยฉะกลด้วย ทั้งฉะกันและทั้งฉะคนด้วยเลยทั้งสมัยนั้นก็เลยคิดว่าพอมีแฟนก็เลย
อันนี้ถือว่าเป็นรักครั้งแรกไหมคะ
รักครั้งแรกเลย
ค่ะ
รักครั้งแรกตอนสมัยเรียนมัธยมมันก็ไม่เคยมีแฟนก็เล่นกีฬาอย่างเดียวเป็นนักกีฬาเสร็จเรียบร้อยก็เป็นแฟนกันก็รักกันวันที่เราเก็บตัวเราเป็นนักฟุตบอลของ
ค่ะ
มหาลัยจันทร์เกษมก็เก็บตัวฟุตบอลอยู่แฟนก็ไม่รู้ว่าแฟนท้องไม่รู้เรื่องในสมัยนั้นการควบคุมเป็นยังไงไม่รู้ทั้งสิ้นเสร็จเราก็เก็บตัวในจะเตะฟุตบอลอุดมศึกษาเสร็จแล้วก็ แฟนเป็นลมบนรถสองแถว
ค่ะ
ก็เลยเพื่อนเขาก็พาไปโรงพยาบาล หมอก็บอกว่าท้องเช้าเขาก็มาบอกเรา เป็ดแฟนท้องนะ
เพื่อนบอกเหรอ
เพื่อนบอก ขณะที่เราเก็บตัวอยู่ที่ในมหาลัยเพื่อจะแข่งบอลลงสาก็เลยบอกเก็บเสื้อผ้าออกจากบอกผมเลิกจากวันนี้ผมเลิกแฟนผมท้องผมต้องมาตั้งสติแก้ปัญหา สิ่งที่ไม่ได้กลัว ว่าใครจะรู้แต่สิ่งที่กลัวมากที่สุดคือถ้าพ่อรู้กูตาย
อืม
ตายอย่างเดียว เพราะพ่อดุมากพี่อั๋นพ่อดุมาก
ค่ะ
ผมเนี่ยจะไปเล่นฟุตบอลผมกลับไปบ้านจะไปเล่นเขตที่ตรังเนี่ยพอไปถึงเขาก็รู้ไปเขามายืนกอดอกข้างสนามก็แค่เหลแค่เนี้ย ต้องกลับแล้ว คือเราเข้าใจเขาว่า
ค่ะ
เขาขับแท็กซี่หลังขดหลังแข็งอ่ะเขาส่งให้ผมเดือนละ300พี่ชายเดือนละ300 12 3 36 2 ปี 7,200 พี่ชาย 7,200 2 ปี10,000 กว่าบาท
อืม
น้องกินปลาเค็มอยู่บ้าน
ค่ะ
พ่อต้องส่งเราเพราะพ่อขับแท็กซี่เราเข้าใจเขาเรามารู้ถึงว่า แต่ว่าพอมันเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาหาวิธีการทำไมพ่อรู้ไม่ได้กระซิบบอกพี่ชายทำไงดีวะกูเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว3 เดือนกว่าแล้วภรรยา3 เดือนกว่าแล้วแฟน3 เดือนกว่าแล้วทำแท้งไงวะจะกินยาอะไรวะทำยังไงสมัยก่อนคิดอย่างเดียวว่ากูต้องทำไม่ได้เพราะว่า
แปลว่าณตอนนั้นคือคิดว่าจะเอาออก
กู เอาออกให้ได้กูอยู่ไม่ได้มันพ่อกูเอากูตายแน่คิดอย่างนี้อย่างเดียวเลยพี่ฉอดผมไม่ออกพี่ชายบอก ต้องเก็บไว้ ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวหาทางแก้ไข
ค่ะ
พี่ชายก็บอกแม่เริ่มจะหางานทำเริ่มจะ ดูแลเพื่อจะเป็นค่าทำคลอดหลังจากคลอดเสร็จก็ตัดสินใจ บอกแม่พี่ชายก็บอกแม่เสร็จเราก็เอาลูกไป ขอฝากเลี้ยงก่อนได้ไหม
ฝากใครนะ
ฝากแม่เลี้ยงเอาลูก
พ่อรู้อย่างนั้นเนี่ย
อยากเอาลูกไปกรุงเทพเอาลูกจากกรุงเทพไป
ค่ะค่ะ
อุ้มไป2 คนเมียนั่งรถไฟไปถึงจังหวัดตรังปั๊บพอรู้แม่รู้ว่าเราไปปั๊บแม่ก็บอกพ่อวันนั้นพอเราเข้าบ้านเอาลูกตั้งให้แม่ปั้ง พ่อเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า ขับรถออกไป เราก็กลับกรุงเทพ พ่อก็ไปไหนเราก็ไม่รู้1 เดือนเต็ม
โอ้
ไม่กลับบ้าน
พ่อ
พ่อไม่กลับบ้าน
หายไปเลย
ไม่ส่งเงินให้กับครอบครัว
ค่ะ
จนแม่บอกเป็ด เอาลูกกลับไปก่อนเถอะไม่งั้นอีที่อยู่อีก 4-5 ชีวิตเนี่ยอดตายกันแน่
ไม่มีเงินแล้วเอ๊ะคุณพ่อไปไหนอะคะพี่เป็ด
เขาก็คงเสียใจกับเราเขาคงไม่เข้าบ้านเขาคงไปเตลิดของเขาไม่เขาผิดคงผิดหวังกับเราเราก็จำเป็นต้องไปอุ้มลูกกลับมามาลงที่สถานีรถไฟสามเสน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปไหนกูก็ยังไม่รู้ กูก็อุ้มลูกกูอยู่ถือถุงโชคดีอยู่ใบเดียว เพื่อนที่อยู่บ้านเดียวกันขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
ค่ะ
เขาเป็น messenger อยู่แถวสีลม
คือพี่ยืนอยู่เฉยๆเหรอ
ยืนอยู่ทันนี้ไม่รู้จะไปตรงไหนคืนนี้กูจะไปนอนตรงไหนกูจะ
แล้ว
แปลว่า
ไปตรงไหน
ภรรยาพี่เป็ดล่ะคะ
ก็อยู่ด้วยกันสองคน
เดี๋ยวนะแล้วเลือกลงสถานีสามเสนโดยไม่มีจุดหมายเหรอ
ไม่ใช่เพราะบ้านมันอยู่จะกลับไปบ้านญาติก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไป นึกออกไหม